สวัสดีจ้าเพื่อนๆ โอ้ย ขอโทษเด้อค่ะ เบิ่งภาพของยายน้องดูนะ <laughs> มันบ่นิ่งค่ะ ยายน้องฟ้าว ย่างแบบฟ้าวๆ อะเถาะจ้า อยากไปส่องเบิ่งว่าตาลาวตัดอันหญ้าได้หลายปานใดแล้วนะ มันสิถ่ายลาวได้บ่ จะได้เลยฟ้าวจ้าเพื่อนจ๋า ย่างบึบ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  ลืมคิดพ้อว่ากล้องเจ้าของ ถือกล้องย่าง <laughs> ขอโทษนะคะเพื่อนๆ จ้า ก็สิวินหัวจักหน่อยนะคะ จ้า จ้า ยายน้องก็สิไปหมาก็แล่นนำก้นคือว่าหั่นล่ะ ไปทางใดก็ได้ <laughs> พู้นไปเบิ่งตาลาวตัดหญ้ากัน ลาวตัดหญ้า ลาวเตรียมพื้นที่ไว้ค่ะ ให้เพิ่นมาถอนกล้าให้นะจ้ะ มาถอนกล้า มาหลกกล้า เพื่อเฮาจะได้ดำนานะจ้ะ ดำนาตรงนั้นล่ะจ้ะ ค่ะ ลาวก็เลยตัดไอ้นำข้างบนนี่ค่ะ คือซึ่งก็ตัดมาแน่แล้วค่ะ ตัดมาแน่แล้ว ข้างนี้ก็ยังบ่ทันได้ตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยลาวก็สิมาตัดดอก <laughs> ฟ้าวหลายเบิ่งหยัง <laughs> ย้าน เพราะว่าย้านลาวแล้วก่อนนะ ย้านลาวเซาก่อน ย้านถ่ายนำลาวบ่ทันน่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ <laughs> ก็เลยไปเบิ่งค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ไปเบิ่งตาลาวตัดหญ้านะคะ ค่ะ พุ้นล่ะ บ่ว่าเจ้าของเฒ่าจักเม็ด <laughs> เฮาบอกว่าให้จ้างคน จ้างเด็กเล็กเด็กน้อยเขามาเฮ็ดจ้า เจ้าของแล้วมันบอกบ่ไหว เดี๋ยวก็จ่มว่าปวดแข้งปวดขา ลาวก็บ่ว่านำเฮาติละบัดเนี่ยจ้า <laughs> ลาวก็บ่ว่านำเฮาจักเม็ดก็ยังว่าเนาะ มันว่า โอ้ย ว่าซั่นดอก จั่งเป็นจั่งซี้เนาะ ว่าซั่น <laughs> เอ้า ตัดเอาอยู่ทวนๆ อยู่นี่ล่ะ ค่ะ ยายน้องก็ได้มาส่องเบิ่งนี่ล่ะค่ะ เพื่อนๆ จ๋า การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาว่ามันสิลำบากลำบนส่ำใดค่ะ มันบ่แม่นว่าสิหว่านแต่ข้าว สิเกี่ยวแต่ข้าวอย่างเดียวค่ะ ซึ่งหญ้าคาที่มันเกิดเป็นหญ้าเป็นหยังอยู่นำไอ้คันถอกคันแทพวกนี้จ้ะ เฮาก็ต้องตัด เฮาก็ต้องทำความสะอาดเพิ่น คันบ่ซั้นก็รกหลายนะจ้ะ เพื่อนๆ จ๋า ค่ะ คันบ่ซั้นเพิ่นก็รกค่ะ เฮาก็ต้องเฮ็ดซุอย่างค่ะ เฮ็ดซุอย่างซุแนวค่ะ เฮ็ดก็เพื่อความให้แบบเฮาก็ต้องการผลผลิตเนาะค่ะ เฮ็ดอิหยังก็ได้ ก็ต้องการผลผลิต ที่อยากได้ พอได้อยู่ได้กินค่ะ ซึ่งยายน้องก็บ่เฮ็ดเยอะหรอกค่ะ เฮ็ดพอได้กิน พอบ่ได้ซื้อเพิ่นค่ะ เพื่อนๆ จ๋า ซึ่งการซื้อข้าวกินเนี่ย โอ้ย ยายน้องเคยเจอมาก่อนแล้วเด้อค่ะเด้อ ซื้อข้าวกินน่ะ สมัยก่อนนี่ยายน้องบ่เคยมีไร่มีนาเด้อค่ะ บ่มีนาค่ะ ก็เฮ็ดไร่อยู่ค่ะ เฮ็ดไร่อยู่ แต่ว่ามันน่ะบ่พอที่สิได้ปลูกข้าวค่ะ บ่ได้ปลูกข้าว ซื้อข้าวกินค่ะ สมัยแต่กี้ ซื้อแต่ข้าวนะค่ะ ซื้อข้าวกิน โอ้ ซื้อข้าวนี่ก็แพงหลายเลยเนาะค่ะเนาะ คันเฮาได้ซื้อนี่ปรากฏว่าแป๊บเดียวมันหมด การซื้อข้าวนี่แป๊บเดียวหมด แป๊บเดียวหมด ขนาดว่าแต่กี้ข้าวสอบหนึ่งก็แค่ 500 หนึ่งเด้ค่ะ กระสอบนี่ก็คือกระสอบป่านนะคะกระสอบป่าน500โอ้บ่แม่นหาได้ง่ายๆเด้อค่ะเงิน500นี่เพื่อนๆจ๋าคนสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะสั่วสิได้เงิน500สอบข้าวสอบหนึ่งมาซื้อมาซึ่งก็ยายน้องก็ อยู่ไอ้ ยายน้องอยู่เทิงเขานะคะอยู่เทิงเขาบัดนี้ไอ้ถนนหนทางอะถนนหนทางนี่ก็มันก็เป็น ถนนที่ คือมันลำบากนะคะมันลำบากเพราะว่ารถมันก็ขึ้นไปบ่ทันได้แต่สมัยที่มาอยู่ใหม่ๆนะคะรถจะขึ้นเทิงภูเขาเทิงไสบ่ได้นะคะ บัดนี้ เราก็ต้องย่างค่ะย่างลงภู ย่างลงภูย่างลงภูมาซื้อข้าวค่ะมาซื้อข้าวอยู่ข้างล่างมาซื้อข้าวอยู่บ้านอยู่อำเภอแก่งค้อนะคะเขาย่างลงมาทางแก่งค้อ ซื้อแล้วบัดนี้ก็รถเขาจะแล่นค่ะมีรถโดยสารแล่นมาฮอดตีนเขานะคะเพิ่นก็เราก็ใส่ข้าวมาฮอดตีนเขา ค่ะ บัดนี้ บางครั้งเราก็ไปทางนาแกหนองทมบางครั้งเราก็มาตีนเขาทางไอ้บ้านตะลุกหินค่ะมันเป็น แล้วแต่บางครั้งของรถเขาของรถแล้วแต่ความสะดวกของรถที่เขาจะแล่นน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะพอรถแล่นมาแล้วน่ะค่ะพอรถแล่นมาจอดมาก็บัดนี้เราก็ ไอ้ เอาข้าวกระสอบนั่นน่ะค่ะเราก็ต้องหาคนน่ะค่ะหาคน หาเพิ่นเอิ้นว่าขอแรงน่ะขอแรงกันน่ะค่ะขอแรงกันขอแรงชาวบ้านค่ะ หาบ ข้าวหาบข้าวน่ะค่ะขึ้นเขาขึ้นภูนะคะ ซึ่งผู้ใดมีกะต่าก็เอากะต่าว่าเถาะผู้ใดมีกะคุก็เอากะคุว่าเถาะซึ่งสมัยนั้นยายน้องก็มาหาบนำหมู่ค่ะแต่ว่ายายน้องสิก็แบบว่าบ่ได้แข็งแรงพอที่จะหาบขึ้นภูไหวหลายปานนั้นยายน้องก็ใช้กะคุนะคะใช้กะคุหาบ ขึ้นเขาค่ะหาบโอ๊ยทรมานค่ะทรมานผู้เพิ่นแข็งแรงเพิ่นก็ใส่กะต่าค่ะพวกผู้ชายเพิ่นก็แบกถกกระสอบป่านน่ะค่ะหมายถึงกระสอบป่านน่ะค่ะหาคนมา หาบขนข้าวขึ้นไปเทิงเขา ค่ะขึ้นไปกิน สมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะโอ้ลำบากค่ะลำบาก ก็จนว่าเพิ่นได้ ตั้งฉายาไว้ว่าอิหยังเกาะ คันตีนแตกดากแงนก็แม่นแล้วคนดงว่าซั้น <laughs> สมัยแต่กี้เนาะก็มีผู้แต่งกลอนนี่ล่ะมาว่าว้าขวัญก็เอาตายฝนก็มาคือสิเป็นตาตกแท้ห่าเนี่ย <laughs> ฝนก็เอานั่นน่ะตกอีหลีโอ๊ยเพื่อนๆจ๋าเบิ่งฟ้าดูบ่ล่ะแต่ก็บ่ตกแรงดอกค่ะบ่ตกแรงก็ตกพอรินๆนี่ล่ะค่ะเนาะ ค่ะแล้วยายน้องก็นั่นล่ะค่ะยายน้องก็มาคิดเห็นสมัยแต่กี้เนาะค่ะนั่นล่ะเราหาบข้าวขึ้นภูเนาะค่ะเพิ่นว่าตีนก็แตกว่าซั่นดากก็แยนว่าซั่นว่าแม่นแล้วคนดงว่าซั่นเพราะว่าพอว่าดากแยนก็คือย่างขึ้นเขาจั่งใดล่ะค่ะการย่างขึ้นเขานะคะ โอ้ฝนตก ว่าล่ะฝนตกห่ำป่าอ้อยค่ะ <laughs> ฝนตกห่ำป่าอ้อย <laughs> ค่ะแล้วก็หาบน้ำหาบข้าวหาบน้ำก็หาบ ก็แบบเราหากันขึ้นไปขึ้นไปไปฮอดเพิ่นเพิ่นก็มีการลาบเป็ดลาบไก่สู่เพิ่นกินค่ะคือการขอแรงเราก็หากับข้าวกับน้ำสู่เพิ่นกินนะคะนั่นล่ะโอ๊ยลำบากหลายอีหลีค่ะซื้อข้าวหาบข้าวขึ้นภูสมัยแต่กี้เนาะค่ะเนาะซึ่งยายน้องก็บ่ได้ ก็เข้าโรงเรียนไอ้มศ1มศ2เนาะค่ะมาหาบช่วยพ่อช่วยแม่มาหาบช่วยเพิ่น ก็หาบบ่ได้หลายแหล้วเนาะเราก็บ่แม่นคนใหญ่ปานนั้นเนาะก็เด็กน้อยก็ใส่กะคุก็ใส่กะคุก็บ่ใส่เต็มหรอกค่ะบ่ใส่เต็มเพราะมันหนักแต่ก็ยังดีกว่าเราบ่ได้หาบก็ย่างขึ้นเขาค่ะ หาบย่างเมื่อยหม้องใดก็ปลงเซาไปนำเขานั่นล่ะค่ะปีนไปนำหน้าผาหน้าเขาปีนไปเพราะมันเป็นทางย่างนะคะย่างไปนำโขดหินนำนี่ล่ะค่ะย่างการย่างขึ้นเขาเพื่อนๆก็สิคิดเห็นสภาพออกเนาะค่ะเนาะว่าย่างขึ้นเขามันเป็นจั่งใดแต่เมื่อมันมีภาระก็มีภาระอยู่ทางหลังเราคือภาระที่เราหาบเราแบกเราหามน่ะค่ะพวกผู้ชายเพิ่นก็เอา แล้วสมัยแต่กี้เป็นหยังเพิ่นจั่งค่อยบ่ใช้ถุงปุ๋ยซั้นเดะหรือมันบ่มีปุ๋ยเนาะมันบ่มีปุ๋ยอีหลีสมัยแต่กี้บ่มีถุงปุ๋ยมีแต่ถุงกระสอบก็ใส่ถุงกระสอบซุมผู้ชายเพิ่นก็จะแบกค่ะแบ่งใส่กระสอบแบ่งใส่กระสอบแล้วก็มัดๆเพิ่นก็แบกขึ้นเขาก็ปีนกันเหื่อย้อยเหื่อหยังโอ๊ยลำบากลำบนเมื่อยอีหลีค่ะเมื่อย ขึ้นไปว่าตั้งแต่หาบขึ้นไปวิดบัดนี้บ่ทันโดนมันก็เบิดเด้อค่ะข้าวคันเราได้ซื้อกินน่ะ ถ้าได้ซื้อกินนี่ปรากฏว่าเบิดเร็วเร็วซึ่งครอบครัวยายน้องน่ะ ครอบครัวยายน้องนี่ มัน คนหลายนะคะคนหลายคิดว่าลูกพ่อเดียวลูกพ่อเดียวก็ฮอด12คนเนาะค่ะเนาะลูกพ่อเดียวแม่เดียวน่ะ12คน ค่ะเพิ่นก็เวลาไปพ่อพาไปเยี่ยมบ้านเก่าน่ะค่ะไปทางบรบือไปทางหยังนี่เพิ่นสิถามนะคะมันแม่นลูกแม่เดียวกันบ่แม่นผู้นั้นบ่มันก็หลายจั่งซั้นจั่งซี้ก็แม่เดียวค่ะแม่ก็ผู้เดียวกันผู้เดียวกันเบิดคือพ่อนี่พ่อสิเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้วก็ชอบเอาลูกเอาเมียต่างถิ่นต่างหยังแต่เลาบ่เคยมีลูก นำเพิ่นจักคนว่าซั่นเถาะบ่มีพี่มีน้องที่สิมาถามหาว่าซั่นเถาะจ้ะบ่มีตรงนั้นค่ะมีแต่พวกยายน้องอยู่นำกัน12คนล่ะค่ะ นี่ล่ะเท่านั้น ลำบากลำบนค่ะบางครั้งก็ปลูก เราก็ปลูกไอ้เฮ็ดไร่เนาะค่ะเฮ็ดไร่ไอ้ข้าวโพด เฮ็ดไร่ข้าวโพดไร่บักเดือยค่ะที่ยายน้องเคยเว้าให้เพิ่นฟังเนาะค่ะเนาะ ไร่บักเดือยไร่ข้าวโพดนะคะที่อยู่เทิงเขาปลูกข้าวโพดปลูกบักเดือยแล้วก็ในป่าข้าวโพดเราก็จะปลูกบักแตงปลูกบักอึ ปลูกบักอึปลูกบักแตงนะคะ ไอ้ ผสมอยู่ในป่านั่นล่ะค่ะปลูกมันก็งามเด้อค่ะหน่วยใหญ่หน่วยงามงามงามเราบ่ได้ใช้ยาเดะบ่คือซุมื้อนี้เด้อค่ะบ่ได้ใช้ยาใช้ปุ๋ยงามหน่วยบักอึบักแตงค่ะบัดนี้ ซึ่งยายน้องก็มีพี่นางที่พ่อสิให้ลูกคนกกลูกคนโตคือพี่ชายคนใหญ่น่ะค่ะแต่งงานแต่น้อย เลา พี่ชายอายุได้16ปี17ปีนี่ล่ะพ่อให้แต่งงาน ก็พ่อสิให้แต่งน่ะก็คือ พ่อป่วยจั่งใดล่ะค่ะพ่อป่วยพ่อคิดว่าเจ้าของ พ่อของยายน้องน่ะคิดว่าสิบ่รอด บ่รอดแล้วจะคือบ่รอดคือเราต้องการอยากเห็นหน้าลูกไผ่ ขอให้ได้ลูกไผ่จักคนเลาว่าเนาะพ่อว่าคือพ่อน่ะจะเป็นโรคไอ้ หัวใจรั่วค่ะเพื่อนๆจ๋าหัวใจรั่วเวลามันอันนี้มาแต่ละบาดพ่อนี่สิสวอยไปเลยนะคะพ่อสิตายแบบตายไปเงียบไปเลยแต่ละ เฮา ปั๊มหัวใจปั๊มหยังพ่อก็คืนมาได้ค่ะก็เฮ็ดกันแบบชาวบ้านน่ะค่ะเฮ็ดกันแบบนั่นล่ะพ่อก็เลยว่าย้านเจ้าของบ่ยังก็ขอว่าลูกชายนี่ไปมักผู้สาวผู้ใดอยู่ไสเลาก็ไปแต่งมาให้นั่นล่ะค่ะเลาก็ไปได้ลูกสะใภ้ พ่อก็ได้ลูกสะใภ้นะคะเพิ่นก็ให้เอาแต่ลูกสะใภ้นะคะคือเลาก็กำพร้าค่ะเลากำพร้าพ่อเลาบ่มีพ่อค่ะเลาก็มีแต่แม่กับน้องกับครอบครัวของเลาล่ะค่ะพี่นางสำหรับผู้พี่นางแล้วเลาก็บ่มีหยังเป็นคนที่บ่มีหยังคนจนน่ะค่ะ เป็นคนจนบ่มีหยังอีหลีไร่นาป่าทางนี่เพิ่นก็ไปหารับจ้างอยู่รับจ้างกินเอา น่ะพอไปแต่งลูกไผ่มาค่ะเลาก็บอกว่าจะเอาลูกไผ่มาอยู่นำบ่ แทนที่สิได้มาแต่ลูกไผ่ได้มาเบิดครอบครัว <laughs> ได้มาเบิดครอบครัวลูกครอบครัวบัดนั้นเพิ่นมีลูกอยู่5คนค่ะเพิ่นมีลูกอยู่5คนก็พร้อมกับแม่เลาอีกคนหนึ่งค่ะ <laughs> ก็สิเป็น6 <laughs> 6คนพ่อก็เอาขึ้นมาเลี้ยงเอามาอยู่นำกันแบบมาเฮ็ดเรือนฟันเรือนฟันซานเฮ็ดเรือนให้อยู่ใกล้ๆกันนั่นล่ะค่ะนั่นล่ะไปแต่งลูกไผ่ก็ได้มาเบิดครัว <laughs> ลูกสะใภ้บัดนี้ลูกสะใภ้พ่อพี่นางยายน้องนี่ดีดีเด้อค่ะบ่แม่นเลาบ่ดีเดะน้องนุ่งหลายๆนี่เลารักเบิดน้องคือน้องหลายจั่งใดล่ะค่ะก็12คนเนาะ มันก็หลายตั่วบัดเนี่ยจ้ะ เลาก็เบิ่งดูแลน้องดีค่ะสำหรับอั่นพี่สะใภ้ยายน้องนะคะ นั่นล่ะเลาก็ บัดนี้บักอือบักแตงน่ะค่ะที่มันก็งามเนาะค่ะยามมีบักอือมีบักแตง เลาสิใส่กะต่า เลาสิหาบลงมาหาบลงภูน่ะค่ะ ไอ้พี่นางของยายน้องน่ะ ค่ะเลากับพี่ชายน่ะค่ะแล้วเพิ่นก็สิพากันหาบบักแตงหาบบักอือลงภูลงภูเขามาลงมาหยังว่าติค่ะเอาผลไม้หมู่นั้นล่ะค่ะไป เอาลงมาแลกข้าว เอามาแลกข้าวแล้วแต่เพิ่นสิให้จั่งใดจ้ะค่ะนั่นล่ะ พี่นางยายน้องน่ะ พยายามหาบของเนี่ยค่ะไปแลกข้าวมาเลี้ยงน้อง มาเลี้ยงน้องโอ้เลาเพิ่นยายน้องเห็นสภาพพี่นางก็รู้โตนค่ะฮักค่ะฮักปานบ่แม่นพี่นางฮักคือเอื้อย คือจั่งเอื้อยเจ้าของเนี่ยพากันฮักพี่นางเบิดซุผู้ซุคนน้องนุ่งน่ะเพราะว่ายายน้องก็บ่ได้ใหญ่พอที่สิไปช่วยได้ฝนตกฝนเซาตกแล้ว <laughs> ฝนเซาตกแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า <laughs> ฝนเซาตกแล้วจ้านั่นล่ะค่ะยายน้องก็บ่สามารถที่สิช่วยเพิ่นได้ซึ่งยายน้องก็ไปเรียนหนังสือเนาะค่ะก็ช่วงใดปิดเทอมก็จั่งค่อยได้มาช่วยเพิ่นเฮ็ดไร่เฮ็ดนี่วันต่อไป ก็คือไปหักข้าวโพดไปตัดบักเดือยไปเฮ็ดบักเดือยไปเอาหญ้าเอามันเฮาเอาหุ่นหญ้านี่มันบ่คือสมัยซุมื้อนี้เด้อค่ะมันสิบ่เป็นหญ้าหนาหกจั่งซี้เฮาอั่นสับหญ้าป่าข้าวโพดน่ะมันจะเป็นพุ่มเพาะเยาะแยะซื่อๆค่ะมันเอาง่ายมันสิบ่เป็นแบบนี้ พวกหญ้าต่างๆนี่มันสิบ่เยอะแยะคือสมัยซุมื้อนี้นะค่ะ นั่นล่ะ มันก็เลยเฮ็ดได้อันบักอื้อบักเตียงนี่ก็พวกลิงข้างบากชะนีนี่ก็แม่เลาว่าเลาบ่สนะแต่สิไปไล่มันมาลักเอาบักอื้อมันมาไล่เอาลักเอาบักเตียงเลาอยู่ในสวน <laughs> นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นชีวิตที่อยู่ทุลักทุเลกันอีหลีค่ะ อยู่กันทุลักทุเลพี่นางยายน้องเลาก็ หาบ บักอื้อบักแตงแล้วเลาก็บ่มีความรู้เนาะค่ะอ่านหนังสือเลาก็อ่านบ่ออกก็เพราะว่าเลาก็กำพร้า เลากำพร้ามาแต่น้อยคือนั่นล่ะค่ะเลาเพิ่นคนสมัยแต่กี้เนาะกำพร้าเนี่ยเพิ่นก็บ่ค่อยได้เรียนหนังสือจ้ะเพิ่นบ่ค่อยได้เรียนหนังสือเพิ่นก็ เลยบ่รู้อิหยังเลาก็อ่านหนังสือบ่ออกค่ะอ่านหนังสือบ่ออก ค่ะ ก็ตาลิโตนเนาะเลาก็เป็นเลาก็น่ารักค่ะน่ารักสำหรับพี่นางยายน้องก็เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งมา ค่ะก็ช่วยก็จั่งซั้นล่ะค่ะคือชีวิตของชาวไร่ค่ะก็ คิดไปคิดมาก็เทิงคิดดูโตนเลาแต่ตอนนี้เลาก็เบิดแล้วล่ะค่ะพี่นางยายน้องเลาเสียไปแล้วพี่ชายก็เสียแล้วค่ะเสียพี่นางเสียปีหนึ่งพี่ชายก็มาเสียปีหนึ่ง สำหรับพี่ชายยายน้องก็มาเสียตามหลังนะคะ2 ปีค่ะ2 ปีปีที่2มาพี่ชายก็ไป ค่ะสำหรับพี่ชายยายน้องค่ะค่ะ พี่นางยายน้องเลาก็ไปเลาก็เบิดก่อนแม่เลาค่ะแม่ของเลาแม่เลาที่ เลาก็อายุก็หลายก็คือว่านั่นล่ะเนาะก็ธรรมดาล่ะแต่ว่าเพิ่นแข็งแรงค่ะแต่พี่นางเพิ่นโรคภัยเพิ่นหลายเลาก็เฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะโอ้เว้ามาก็คิดฮอดเลาอยู่ค่ะเลาเป็นคนดีอีหลีค่ะสำหรับพี่นางยายน้อง ถือว่าพ่อนี่ ไปได้ลูกสะใภ้ที่ดีค่ะเป็นนั่นล่ะพี่น้องเป็นหยังจั่งค่อยบ่ผิดกันบ่นี่กันจักเทื่อก็เพราะพี่แม้กระทั่งพี่นางที่ได้มาก็เป็นคนดีฮักน้องนั่นล่ะค่ะครอบครัวยายน้องจั่งค่อยอบอุ่นกันอบอุ่นมาจั่งซี้ล่ะค่ะถึงแม้ว่าสิอยู่กันแบบจนๆแบบบ่มีหยังก็คืออบอุ่นน่ะค่ะ นั่นล่ะคือไอ้ชีวิตของยายน้องแต่น้อย มาเห็น ก็อยากเว้าให้เพื่อนๆเราฟังว่าเป็นหยังจั่งค่อยพากันสรรหาอยากมีไร่มีนาถึงมีน้อยๆก็ยังดี ดีกว่าบ่ได้ค่ะ พอดียายน้องก็มีความสามารถที่สิได้นาตรงนี้ก็ซึ่งมันก็บ่เยอะนะคะนา6ไร่ที่ยายน้องเคยเว้าให้ฟังนะคะ นา6ไร่ยายน้องก็มาแบ่งขุดสระเพื่อบ่ให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นแล้งบ่ให้เพิ่นแห้งเพิ่นแล้งในน้ำคือถ้ามันแล้งคืออีสานเรานี่ถ้าแล้งมันแล้งอีหลีค่ะนั่นล่ะค่ะเราก็เฮ็ดพอได้อยู่ได้กินค่ะก็บ่ได้คิดว่าสิมาเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเฮ็ดมาแต่ละปีจั่งซี้ก็ กุ้มปีค่ะข้าวได้กินกุ้มปี ทุกปีกุ้มปีพอดีเห็นหน้าน้องพอข้าวเบิดก็คือเห็นหน้าน้องค่ะ เขาเอิ้นว่าหน้าน้องคือหมายถึงน้องเขาที่เขาใหญ่ตามหลังมานะคะเพื่อนๆจ๋า นั่นล่ะค่ะเพื่อนๆที่ยายน้อง ก็อยากเว้าสู่เพื่อนๆเราฟังนะคะว่าชีวิตยายน้องนี่มันทุลักทุเลอีหลีค่ะทุลักทุเลมากค่ะซั่วว่าสิ อันนี้มานี่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ๋า ก็ เจ้าของก็พ่อนั่นล่ะพ่อเลาจั่งค่อยดิ้นรนขวนขวายอยากให้ร่ำอยากให้เรียนพ่อก็เว้าคำเดียวเนาะค่ะบอกว่าพ่อก็บ่มี ไอ้ ที่ไร่ที่นาที่สิแบ่งให้ปันให้เด้อลูกเอ้ยพ่อล่ะ พ่อก็มีแต่ปากกาแบ่งให้ ให้ลูกเต้าเอาปากกานี่ล่ะไป ให้เป็นมรดก พ่อยายน้องนะคะ ค่ะนั่นล่ะสิ่งที่พ่อมอบให้ แต่แล้วพ่อก็บ่ก็ คิดว่าเจ้าของสิเสียเลาก็บ่ได้เลาก็บ่เสียเพราะว่าปีนั้นไปพ้อไอ้ หมอ ว่าสมัยนั้นก็เทิงเขานี่ที่ยายน้องเคยเว้าให้ฟังนะคะเนาะเทิงเขาบ้านที่ยายน้องไปอยู่คือ พวกไอ้ คอมมิวนิสต์น่ะค่ะ เพิ่นเอิ้นพวกคอมมิวนิสต์ เยอะค่ะเพิ่นสิอยู่เทิงเขานั่นค่ะซึ่งก็ เคยมีผู้มายืนยันเคยมีผู้มายืนยันให้ฟังแล้วนะคะว่า มัน มีจริงค่ะมีจริงสำหรับ ไอ้ คอมมิวนิสต์น่ะค่ะค่ะผู้มายืนยันก็จั่งน้องก็ขออภัยนะคะที่ยายน้องเอ่ยชื่อนะคะ จั่งน้องวันละช่องเขาเนี่ยค่ะเลาก็ ว่าเลารู้จักเลาเคยรู้อยู่ว่า แถวนี้เพิ่นมีค่ะเพราะว่าน้องเพราะยายน้องเคยเล่าครั้งหนึ่งแล้วค่ะน้องวันละช่องเลาก็เคยเว้ามาแล้วก็ขอโทษขออภัยนะคะที่ยายน้องเอ่ยชื่อค่ะน้องวันละช่องจ๋าน้องค่ะเพราะว่าน้องก็เว้าว่ารู้จักค่ะรู้จักว่ามีจริงค่ะนั่นล่ะพ่อก็เลยไปได้นายแพทย์เพิ่นน่ะ แพทย์ทหารนะคะ เพิ่นเอิ้นแพทย์ทหารหรือแพทย์ปกครองเพิ่นนั่นล่ะ จ้ะ นั่นล่ะเพิ่นก็มาเบิ่งพ่อเพิ่นก็บอกว่า พ่อนี่เป็นโรคหัวใจรั่ว เพิ่นบอกไอ้ที่ว่ารู้ว่าหัวใจรั่วนี่บ่แม่นว่าไปรู้จากหมอทางโรงพยาบาลเนี่ยค่ะเพราะว่าการไปโรงพยาบาลนี่ลำบากลำบนอีหลีค่ะบ่ได้เข้าโรงพยาบาลเนาะค่ะหายาหาหวานหายากินกันเองก็พอดีก็ไปเจอแพทย์ ของคอมมิวนิสต์เพิ่นนั่นล่ะค่ะเพิ่นก็แล้วเพิ่นก็คือเพิ่นก็ ต้องการ ที่สิผูกมิตรกับชาวบ้านอยู่แล้วแม่นบ่ค่ะ เพิ่นก็มาเพิ่นก็มาเพิ่นก็เลยบอกว่าพ่อนี่เป็นหัวใจรั่ว เพิ่นผู้นั้นล่ะเพิ่นบอกพ่อเพิ่นก็เลยมาเฮ็ดให้เพิ่นก็มียามีหยังมารักษาให้พ่อจนพ่ออายุยืนมาจนฮอด พ่ออายุ97ปีแล้วค่ะพ่อยังค่อยเสีย พ่ออายุได้97ปีพ่อยายน้องนะคะ อีก3ปีแล้วก็จะครบ100แล้วก็เสียปีก่อนเนี่ยค่ะเสียปีก่อนนี่ ค่ะ เสียไปปีก่อนนี่ก็ได้2ปี2ปีแล้ว ค่ะ นั่นล่ะค่ะจนโอ้เนาะสำหรับยำ ก็คือเพิ่นก็พาเราลำบากลำบนมาก็รู้นะคะพ่อว่าพ่อลำบากลำบนแม่น่ะก็ลำบากนะคะลำบากในการเลี้ยงลูกค่ะเพราะว่า ลูก ก็ตั้งว่า10แม่ได้คลอดลูก11ครั้งได้12คน เพราะว่าแม่ก็มีแฝดคนหนึ่งแฝดซึ่งน้องติดกับยายน้องเนี่ยค่ะเป็นแฝด ได้แฝดนะคะ นั่นแหละก็เลยเป็น12แล้วก็ พออายุได้5ขวบเนาะ5ขวบพอเป็นตาฮักนะคะ น้องแฝดผู้นั้นก็ เบิดแกเสียไปนะคะแกเสียไปแต่ก็ยัง12เพราะพอมีไอ้ ลูกฮักคือหลานของแม่ ที่พอมาเลี้ยงแต่น้อยนะคะนั่นล่ะแล้วก็เป็นนามสกุลของพ่อนามสกุลเดียวกันนี่แหละจ้ะก็เลยเป็น12อยู่คือเก่านะคะเพื่อนๆจ้า ค่ะซึ่งยายน้องก็ มีอิหยังก็อยากเว้าอยากเล่าให้เพื่อนๆเราฟังนะคะว่าชีวิตยายน้องมันเป็นจั่งใดมันทุลักทุเลมานะคะ ค่ะเนี่ยก็พาเพิ่นมื้อนี้ก็พาเพื่อนๆเรามาส่องเบิ่งไร่เบิ่งนาอันนี้ก็ไผ่แล้วก็ไผ่ที่ยายน้องปลูกไว้นะคะ ซึ่งถามลูกแล้วว่ามันชื่อว่าไผ่หยังลูกเลยว่าซางมนแม่ซางมนซางมนนี่ลำมันจะเป็นมนๆเด้อแม่แม่ถ้าเบิ่งเด้อแล้วก็บ่มีหนาม ลำเพิ่นสิใหญ่อยู่ไม้หมู่นี้เพิ่นสิเอาไว้ถ้าเฮ็ดไอ้ เฮ็ดประเภทเพิ่นเฮ็ดเสาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังน่ะเฮ็ดได้ซั้นลูกว่าลูกอธิบายให้ฟังกับลูกชายที่เขาเอามาน่ะที่เขามาปลูก ค่ะ นี่ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าซึ่งก็ ยายน้องก็เลยว่าถ้าจั่งซั้นถ้าหากว่ามันบ่มีหนามแม่ก็สิจงมันไว้ ก็ดีคือกันล่ะมันจะได้รักษาไอ้ ดินเราบ่ให้มันพังลงทางนี้เพราะว่ายายน้องก็ ต้องการที่ให้เขายึดดินอยู่แล้ว ซึ่งก็เคยปลูกไผ่ไว้ตรงนี้แต่มันก็ตายค่ะมันก็ตายไปก็เลยได้ไผ่สองต้นเนี่ยที่ลูกชายเอามาน่ะค่ะก็เลยได้มาปลูกชดเชยมาปลูกแทนไว้นี่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆจ๋า ค่ะเขาเอิ้นซางมนว่าซั่นลูกว่าเดี๋ยวลำมันก็จะมนๆลำมันก็มันแต่มันลำใหญ่แต่มันก็สูงขึ้นจั่งซี้ล่ะแม่ว่าซั่น มันแต่มันบ่รกเด้ก็ลูกก็บอกเนาะค่ะเด้เพิ่นก็ยังมีหน่อมีหยังอยู่เด้ ที่แรกยายน้องตั้งว่าจะเอาหน่อมันออกให้เบิดสิบ่จ่งไว้สิปล่อยให้ต้นมันใหญ่ส่ำนี้แต่ว่าพอลูกชายมาอธิบายให้ฟังแล้วก็เลย อันก็แม่สิปล่อยมันขึ้นก็เลยว่า <laughs> ก็เลยปล่อยไว้ค่ะแต่หน่อเพิ่นก็ได้หลายหน่ออยู่มื้อนี้ก็สามหน่อนะค่ะสามหน่อไอ้ต้นน้อยนี่ก็กำลังมีหน่อขึ้นนะคะเพื่อนๆจ๋า <laughs> นี่ล่ะมีโอกาสก็ได้มาส่องให้เพื่อนๆเฮาเบิ่งนะคะพาเพื่อนๆเฮามาเบิ่งมา ดีมาเบิ่งมาแยงนำยายน้องนะคะ ซึ่งยายน้องก็ แบบว่าเห็นอิหยังซี้ก็คิดเห็นความเก่าความหลังเพราะเราเคยอึดเคยอยากมาก่อนน่ะค่ะเพื่อนๆจ๋าเคย ทุกข์เคยยากเคยอึดเคยอยากมา โอ้ยายน้องนี่ชีวิต นี่อีหลีค่ะ ซึ่งก็โชคดีที่พ่อก็ ดันให้ยายน้องกับอ้ายสองคนค่ะนอกนั้นน้องก็ได้เรียนแบบจบป.6 จบหยังกันธรรมดาซื่อๆก็มีแต่ยายน้องนี่ล่ะค่ะ ที่ ได้เรียน กับ อ้ายกับพี่ชาย ค่ะซึ่งพี่ชายเพิ่นก็มีโอกาสได้เป็นครูนะคะได้เป็นครูเพราะว่า ก็คือชีวิตของอ้ายอ้ายก็ได้เป็นครูช่วยสอนมาก่อนค่ะก็เลยมีโอกาสตรงนั้นนะคะ อ้ายก็เลยได้เป็นครูแล้วเพิ่นก็มาเรียนต่อเรียนหยังค่ะเพิ่นก็ จบปริญญาจบหยังเพิ่นน่ะค่ะ ค่ะซึ่งยายน้องก็ซึ่งก็เพิ่งจะมาได้งานก็ช่วง ปี35ค่ะปี2535นั่นล่ะค่ะก็เพิ่งก็ได้ทำการทำงานค่ะก็จั่งก็ ต่อจากนั้นก็ มีตั้งแต่ลูกก็ยายน้องก็พยายามดันให้ลูกของยายน้องทุกคนต้องเรียนจบปริญญาเบิดทุกคนน่ะค่ะ เรียนจบกันทุกผู้ทุกคนนะคะ ก็สำหรับชีวิตของยายน้องยายน้องก็ บืนบกบืนบากมาจั่งซี้ล่ะค่ะเพื่อนๆจ๋า ความอึดความอยากเนาะ ซึ่งมาถึงตอนนี้แล้วก็ยายน้องก็ อยากจะขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะที่